สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมโอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้านนี้ด้วยด้านนี้ด้วยฮะพี่มิวน้องกลัฟครับด้านนี้ด้วย
สวัสดีครับผม
ด้านหลังด้านหลังโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โอ้โห หน่อยครับโบกมือหน่อย <laughs> สวัสดีพี่มิวกับน้องกลัฟนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านหล่อไหม มากไหม รักไหม ที่สุดนะฮะ นี่พี่มิวน้องกลัฟ เขามารอทั้งสองคนตั้งแต่ตีห้า
โอ้
นี่คนนี้บอกรอตั้งแต่ตีห้าเลยนะฮะ
สุดยอดมากนะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับให้พี่มิว
มีแฟนๆทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
แหมวันนี้มาในชุดสีชมพูเลย
เสื้อจุฬาแล้วกัน
อะไรนะฮะ ครับผมผมไม่ได้ยินวันนี้นะครับพี่มิวแล้วก็น้องกราฟนะครับ จะมาร่วมงาน Anime Junction นี่วันนี้โอ้โหแฟนๆเยอะมาก
ครับผม
หวานใจมารอกันเยอะจริงๆนะฮะเดี๋ยววันนี้ทั้งสองคนเนี่ยนะครับจะมีโอกาสได้มาช้อปปิ้งในงานนี้ Anime Junction
อ่า
อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงก่อนทั้งสองคนเลยทั้งพี่มิวแล้วก็น้องกราฟปกติเป็นสายอนิเมะไหม
โอ้โห
เป็นไหมแบบอ่านการ์ตูน หรือแบบเก็บของสะสมพวกแบบ figure กันดั้มอะไรเงี้ยมีไหม
โอ้
ของของพี่มิวน่าจะ
ผมนี่เต็มบ้านเลยครับผมจริง
จริงเหรอ โอ้โหของของของพี่มิวนี่ถ้าแบบเป็นเป็นของชอบที่สุดเลยคืออะไรฮะ
ๆน่าจะเป็นวันพีซครับผมวันพีซ้
โอ วันพีซนะครับลูฟี่
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ไหมฮะเป็นโจรสลัดผจญภัย
ใช่ฮะ
อ่านะฮะชอบวันพีซนะแล้วน้องกราฟนะครับ
เป็นตอนเด็กๆครับ เพราะว่าพอพอโตมาเราก็ไม่มีเวลาอ่านแล้ว
ฮะ
เราก็เลยจะอ่านตอนเด็กๆมาครับเป็นเรื่องตอนนั้นมีรีบอนครับผม
<laughs> อืม
ใช่ตอนนั้นจะติดรีบอนมากครับ
ครับผมอันนี้แบบออกแอคชั่นหน่อยๆป่ะ
อะไรนะฮะ
ใช่ไหมแอคชั่นหน่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้สนุกมากต่อสู้กัน
เรื่องมาเฟียเรื่องมาเฟีย
นะครับ อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งคู่นี้ก็ถือว่าจริงๆก็เป็นสายอนิเมะนะ
ครับผม
นะฮะก็ถือว่าตัวจริงคนหนึ่งเหมือนกันนะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้กับ Anime Junction ซึ่งรวบรวมนะครับสินค้าทั้งหมดเป็นของแท้ลิขสิทธิ์ด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงมีหนังสือการ์ตูนนะครับมีพวกของสะสมต่างๆนะครับแล้วก็ของเล่นด้วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะมาช็อปกันได้ในงานนี้คือจัดตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบแปดตุลาคมนี้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีเวลานะฮะแต่เดี๋ยวสองคนนี้เดี๋ยวจะมาช็อปให้ดูว่าเอ๊ะในงานเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ควรจะช็อปอะไรบ้างนะฮะอ่ะตอนนี้พร้อมไหมทั้งคู่ครับ พร้อมไหมครับ
ผมพร้อมสิครับผม
ด้านนู้นด้านนู้นพร้อมไหม นะฮะเหล่าหวานใจบอกว่าฝนตกก็เป็นไข้แต่โดนใจต้อง MewGulf เท่านั้น
สุดยอดสุดยอด
จริงไหมจริงไหม จริงไหมจริงไหมฮะ
สุดยอด
อ่า
เป็นหวัด
นะฮะ อะไรนะครับโอเค
อันนี้คือเราเข้าไปด้วยกันไหมหรือว่า
อ่าเดี๋ยวเราจะให้ ขออนุญาตเนาะขออนุญาตได้ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ไม่ไม่ อ่า
อ่าเดี๋ยวเอาไมค์เข้าไปด้วยโอเคตอนนี้ทั้งสองคนพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเรียนเชิญด้านนี้เลยครับเดี๋ยวพี่ฮัทนำมาเลยนะฮะ
พร้อมครับผม ครับ
มาเลยครับ โอเคฮะพี่มิวน้องกราฟมาเลย วันนี้บอกนิดนึงว่า พี่มิวกับน้องกราฟจะตัวหนักๆนิดนึง จะตัวหนักๆนิดนึงเพราะว่าน่ารักไม่เบานะฮะ ชุดสีชมพูน่ารักมาก เชิญเลยฮะเชิญเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีเวลาให้กับพี่มิวกับน้องกราฟได้มีเวลาคิด
อืมครับผม
นะครับจะคิดแบบไหนก็ได้หรือจะคิดเกินพี่น้องก็ไม่ว่ากัน อันนี้แล้วแต่อันนี้แล้วแต่เลยนะครับอันนี้แล้วแต่
น่าเชิญพี่เขาไปเป็นบาริสต้านะครับ
พี่เขาน่าจะแบบ
อันนี้แล้วแต่เลย
ชงเข้ม
ครับผมอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ครับทั้งสองคนก็มีมีเพลงเพราะๆมาฝากกันด้วย
อืมครับผม
อ่ะแต่ละคนก็มีซิงเกิลไงใช่ไหมอ่า เดี๋ยววันนี้มีมีเพลงมาฝากกันนะฮะทั้งหมดสามสิบห้าบทเพลงด้วยกันนะครับ น้อยไปเหรอ
แล้วอยู่ตรงนี้สองชั่วโมง
โอเคครับพี่มิวน้องครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับผม
ด้านหลังพร้อมไหม
ใครใครร้องก่อนครับ
เพลงเพลงไหนขึ้นมาก็จะร้องเพลงนั้น ระวังไม่สบายนะจริงๆนะเนี่ย
อันนี้อันนี้เรื่องจริงเลยครับ
เรามาช่วยกันร้องนะครับผม
ไหม ฟินไหม เอาอีกไหม ไม่ห่วงเพื่อนเหรอฮะ <laughs> ฝั่งนี้ฝนตกหนักมากนะฮะโอ้โหวันนี้สนุกมากๆเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ให้ถ่ายรูปกันหน่อยไหม อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ผมรู้สึกว่ารูปที่น่ารักที่สุดในวันนี้นะไม่ใช่รูปที่ทั้งคู่มองกล้องแต่เป็นที่ทั้งคู่เนี่ยมองกันนะ
มีไหมครับมีไหมครับพี่มีไหมครับ
<laughs> รู้สึกอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนพี่เขาจดมา
เออเตรียมมาเตรียมมาจริงไหมจริงไหม จะซื้ออะไรให้กันอ่าจะซื้ออะไรให้กัน พี่มิวจะซื้ออะไรให้
ซื้ออะไรให้เหรอครับ
เออจะซื้ออะไรให้น้องกราฟ
เนี่ยผมว่าเดี๋ยว
หนึ่งอย่าง
เดี๋ยวพอลงไปแล้วอ่ะจะไปซื้อการ์ตูนให้กับสักชุดหนึ่ง
อ๋อ เหมือนหนังสือให้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจุดจบจะเป็นอย่างไรต้องติดตามตอนต่อไป
เอาจริงเริ่มเริ่มคิดจริงๆแล้วว่าพี่เขาคิดมา
เอออ่ะแล้วถ้าเป็นน้องกราฟล่ะครับจะซื้ออะไรพี่มิว
ผมว่านะครับ ผมจะหาไอไอตัวนั้นนะครับ มันมันคืออะไรครับ
กันดั้มใช่ไหม
ไคโดเหรอ
ไคโดครับผมไคโด
อ๋อไคโด
ไอตัวขาวๆที่พี่มิวไปจับฉลากตะกี้แล้วไม่
ทุกเขา
อ๋อคือสิ่งที่พี่มิวประมาณนั้นใช่ไหม
ได้อะ เขาเขามีขายไหมครับ
เราต้องจับฉลากเอา
จับฉลากอย่างเดียวเหรอ
เออโอเค
อ๋อ
งั้นซวยละ
โอเค อ่ะนี่คือสิ่งที่ทั้งสองคนจะซื้อให้กันแต่วันนี้นะถ้าพี่นะเป็นเป็นหวานใจนะฝนตกแบบนี้ถ้าพี่มาพารากอนนะฮะพี่จะซื้อร่มให้กับสองคนนี้
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ซื้อแค่คันเดียวซื้อสามคันเพราะว่าคุณสองคนเป็นคนสามคันของทั้งหมดนี้ฮะ ซื้อไหม ซื้อไหม ไปซื้อร่มแล้วซื้อกี่คัน เพราะคุณคือคนสามคันของหวานใจครับ
เอาเอาเอาจริงๆพี่คิดมาหรือเปล่าหรือว่า
อยู่ในหัวพี่หมดแล้วฮะ
สุดยอดอันนี้สุดยอดมาก
โอเคนะฮะอ่ะวันนี้ก็ฟินให้กับพวกเราหวานใจทุกคนครับถ้าทุกคนฟินปรบมือและส่งเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่มิวและน้องครับ
ๆขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับผม
เดี๋ยวพี่มิวน้องกราฟก็จะมีโอกาส
ขอบคุณนะครับ
เอาละฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณนะครับผม
แล้วก็ติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับ Siam Paragon October Film Fest นะครับที่ลานพาร์คพารากอนแห่งนี้สัปดาห์หน้านะครับคู่จิ้นสุดฮอตจะเป็นใครที่จะมาที่นี่นะฮะสามารถติดตามได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ของ Siam Paragon นะฮะฝากเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะครับผม โอเคฮะ แล้วก็ครบทั้งหมดเลยนะเรื่องของของสะสมนะฮะหรือว่าจะเป็น การ์ตูนอนิเมะนะครับ accessory ต่างๆก็มาช็อปกันได้แต่วันนี้จนถึง สิบแปด ตุลาคมนี้แล้วก็นอกจากนี้ที่ Siam Paragon ด้วยนะครับก็ยังสามารถช็อปกันต่อได้อ่ะสามารถอยู่ต่อได้เลยฮะนะครับ จนกว่าหวานใจจะพอใจนะ โอเค เต็มที่เลยครับ วันนี้มีความสุขนะโหน่ารักมากขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่มากันเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเขาเรียกว่าไงฮะทำลายความรักของเหล่าหวานใจ เนี่ยดูสิ ไม่ไหวแล้วว่าน่ารักมากอะบอกเลยนะครับอืม เนี่ยเอาจริงๆนะ สีชมพูนี่ก็สีงานแต่งนะเนี่ย <laughs> โอเคครับอ่ะเดี๋ยวขอบคุณพี่มิวน้องกราฟครับครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะขอบคุณครับ